ข้าแต่พระเจ้าลูกอธิษฐานกับพระองค์ในเวลานี้ขอพระเจ้าเมตตาสถิตอยู่ท่ามกลางเราพระองค์เจ้าข้าตัดสิ่งรบกวนออกไปทุกสิ่งทุกอย่างในเวลานี้ขอพระเจ้าทรงโปรดเปิดตาใจฝ่ายวิญญาณให้ เราทุกคนพระองค์เจ้าข้าได้ยินถึงเรมาที่มาจากพระเจ้าสิ่งที่พระเจ้าต้องการตรัส กับแต่ละคนแต่ละผู้ตัวคนพระองค์เจ้าข้าจะไม่มีใคร พลาดพระพรนี้ไปเลยรวมทั้งตัวของข้าพระองค์เองด้วยอธิษฐานกับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน วันนี้สิ่งที่ข้าพเจ้าจะมาแชร์ลิงก์กับพี่น้องนะคะเป็นเรื่องของ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าจุดๆๆนะคะไม่ใช่ชื่อหนังนะคะพี่น้องแต่ว่าข้าพเจ้าตั้งชื่อให้พี่น้องแบบอยากจะติดตามนะคะว่าวันนี้นะคะ ในพระคัมภีร์ของเราเนี่ยมีสิ่งอัศจรรย์นะคะที่หลายครั้งหลายท่านบอกว่าอืมพอเราอธิษฐานกับพระเจ้า ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์นำเราเราอ่านพระคัมภีร์เนี่ยมัน มันเป็นความล้ำลึกมากเลยและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ข้าพเจ้าอยากจะมา แบบ บอกกับพี่น้องนะคะว่าพระเจ้าของเราเนี่ยยิ่งใหญ่มากพระองค์มีสิ่งอัศจรรย์ที่ซ่อนอยู่ในพระคัมภีร์ไบเบิลนะคะ พระคัมภีร์บอกว่า มีสี่สิ่งในโลกที่เล็กเหลือเกิน แต่มีปัญญามากเหลือล้นนะคะในสุภาษิตบทที่สามสิบข้อยี่สิบสี่ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ายักษ์นะคะสำหรับข้าพเจ้าที่ตั้งชื่อวันนี้นะคะสิ่งเล็กๆที่มันดูเหมือนเล็กแต่มันไม่เล็กนะคะเพราะว่า มันมีความมหัศจรรย์ที่ซ่อนอยู่สิ่งนี้อยู่ใน คำแนะนำเกี่ยวกับด้านสติปัญญานะคะที่อยู่ในพระคัมภีร์ตั้งแต่สมัยของกษัตริย์ซาโลมอนนะคะถ้าเทียบกับสมัยนี้ก็คงจะเป็นการสัมมนาที่สุดยอดมากราคาแพงที่สุดนะคะในหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สี่ข้อสามสิบสี่ คนจากชนชาติทั้งหลายก็มาเพื่อฟังสติปัญญาของซาโลมอนพวกเขามาจากบรรดาพระราชาแห่งแผ่นดินโลกผู้ได้ยินสติปัญญาของพระองค์นะคะยิ่งใหญ่มากนะคะใน ความมั่งคั่งของกษัตริย์ซาโลมอนนะคะใครที่ได้อยู่ในสมัยของพระองค์นะคะก็นับว่าได้เปรียบกับคนรุ่นก่อนๆและรุ่นหลังๆนะในเรื่องของ เป็นกษัตริย์ที่พีซฟูลนะคะแผ่นดินก็คือสงบสุขแล้วก็การได้อยู่กับความสนใจในเรื่องของสติปัญญาความคิดกษัตริย์โซโลมอนนะคะครอบครองตั้งแต่แม่น้ำยูเฟรติสทางเหนือลงมาถึงตอนใต้ ถึงแผ่นดินนะคะคนฟิลิสเตียแล้วก็ทางตะวันตกนะคะยาวไปถึงพรมแดนอียิปต์นะคะเป็นยุคที่ ผู้คนต่างก็เข้ามานะโดยเฉพาะกษัตริย์ต่างๆต่างก็เข้ามาเข้าเฝ้านะคะเพื่อฟังสติปัญญาของพระองค์ กษัตริย์ทั้งปวงนะคะต่างก็ทึ่งในความฉลาดของกษัตริย์โซโลมอนนะคะแล้วก็ไม่ได้มามือเปล่าด้วยนะคะก็จะมีเครื่องบรรณาการมาด้วยเงินทองเครื่องแต่งกายอาวุธเครื่องเทศม้าและล่อตามจำนวนแล้วก็สิ่งเหล่านี้ก็มาจาก ทั่วสารทิศนะคะพระคัมภีร์บอกว่าคนจากชนชาติทั้งหลายก็มาเพื่อฟังสติปัญญาของซาโลมอนพวกเขามาจากบรรดาพระราชาแห่งแผ่นดินโลกผู้ได้ยินถึงสติปัญญาของพระองค์นะคะมีอยู่อย่างหนึ่งที่กษัตริย์นะที่เป็นสติปัญญาที่อยู่ในสิ่งนี้นะคะบอกว่ามีสี่สิ่งในโลกที่เล็กเหลือเกินแต่มีปัญญามากเหลือล้นมดเป็นประชากรที่ไม่แข็งแรงแต่มันยังเตรียมอาหารของมันในฤดูแล้งตัวกระจงผาเป็นประชากรที่ไม่มีกำลังแต่มันยังสร้างบ้านของมันในซอกหิน ตั๊กแตนปาทังก้า ไม่มีราชาแต่มันทั้งหมดยังเดินขบวนเป็นแถวจิ้งจกนั้นเจ้าเอามือจับได้แต่มันก็ยังอยู่ในพระราชวังนะคะนั้น สี่สิ่งนี้เป็นสี่สิ่งมหัศจรรย์ที่กำลังจะสอนสติปัญญาแก่เรานะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เวลานี้นะคะที่เราอยู่ในช่วงเวลาแบบนี้นะคะเราต้องการสติปัญญาของพระเจ้ามากๆว่าชีวิตเราเอายังไงดีนะคะเราอาจจะแบบเห็นหลายๆคนเริ่มโพสต์ในอินเทอร์เน็ตนะคะไปยังไงดีวันก่อนข้าพเจ้าดูนะคะ ขนส่งนะคะที่ ขนส่งสายเหนือหรือสายอีสานข้าพเจ้าจำไม่ได้แต่ว่าอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาเตรียมตัวแล้วนะคะเตรียมตัวจะกลับบ้านนะคะที่จังหวัดเลยนะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ขนส่งปิดนะคะไม่มีรถทัวร์วิ่งลานรถลานเครื่องบินทุกอย่างปิดหมดเลยนะพี่น้องจะกลับบ้านก็กลับไม่ได้นะคะจะอยู่ต่อก็เอายังไงดีนะคะพี่น้องเวลานี้สิ่งที่สำคัญที่สุดมากยิ่งกว่าเงินทองหรืออาหารการกินนะคะคือสติปัญญานะคะเราต้องการที่สุดก็คือสติปัญญาของพระเจ้าว่าพระเจ้าเอายังไงดีพระเจ้าลูกจะทำยังไงต่อลูกจะควรจะทำอะไรดีอาชีพตรงนี้ การทำงานตรงนี้พระเจ้าสอนลูกด้วยนั่นนะคะคือสำคัญที่สุด นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ มดนะคะมดเป็นประชากรที่ไม่แข็งแรงแต่มันยังเตรียมอาหารของมันในฤดูแล้งเห็นไหมคะสุภาษิตบทที่สามสิบข้อยี่สิบห้านี่เป็นภาพของมดในการทำงานร่วมกันนะคะ ในปัจจุบันนี้มีมีคนที่เขาเริ่มหลายๆคนเลี้ยงสัตว์ต่างๆนะคะก็มีหลายคนหันมาสนใจเลี้ยงมดนะคะรังมดนี่แพงมากนะคะราคาแบบ เจ็ดหมื่น อัพเลยนะคะถึงถึงแสนถึงอะไรขึ้นไปเลยนะคะเพราะว่า ดูขบวนการนะคะดูขบวนการในการอยู่ของมดทั้งหมดมันสามารถสอนวิถีชีวิตเราได้พระคัมภีร์บอกว่าคนเกียจค้านเอ๋ยไปหามดไป พี่น้องเคยอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้ไหมคะทำไมต้องไปด้วยคือไล่อย่างเร็วนะคะไปดูมดไป นะคะพี่น้องเหมือนแบบ เจ้าคนขี้เกียจนะคะคนเกียจค้านเอ๋ยไปหามดไปพิจารณาดูทางของมันแล้วจงมีปัญญานะคือฉลาดเลยแหละถ้าไปดูมดน่ะหลายคนก็วิ่งไปดูมดนะคะ นะคะ <laughs> แล้วยังไงต่อนะคะพี่น้องมาดูคำเฉลยกันนะคะนี่มดเขาทำอะไรทำไมเขาต้องแบกอะไรกันอย่างนี้ด้วยนี่มันคืออะไรกันนี่พวกคุณทำอะไรกันอยู่นะคะพระคัมภีร์บอกว่าคนเกียจค้านเอ๋ยไปหามดไปพิเคราะห์ดูทางของมันแล้วจงมีปัญญาโดยปราศจากหัวหน้าเจ้าหน้าที่หรือผู้ปกครองมันเตรียมอาหารของมันในฤดูแล้งและสะสมเสบียงของมันในฤดูเกี่ยวนะคะตอนนี้เนี่ย กำลังเป็นภาพของนะคะ พระคัมภีร์ตอนนี้กำลังพูดถึงบริบทของปาเลสไตน์นะคะหรืออิสราเอลนะคะฤดูร้อนที่ว่าเนี่ยไม่ใช่ฤดูแล้งไม่มีอะไรจะกินนะไม่มีหน้าแล้งไม่มีอะไรจะกินแล้วไปหาอะไรไม่ใช่นะฤดูแล้งในที่นี้ตามบริบทของพระคัมภีร์ตอนนี้ก็คือว่าเป็นฤดูแห่งการที่แบบนะคะเก็บเกี่ยวอาหารนะคะก็คือหมายว่าเข้าไป หาอาหารมาเก็บมาตุนไว้นะมดเขาจะเก็บอาหารนะคะเพื่อเตรียมก่อนที่จะถึงฤดูหนาวเพราะฤดูหนาวมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเริ่มมีฝนเริ่มมีอากาศเย็นขึ้นมานะคะถ้าพี่น้องไปต่างประเทศพี่น้องจะเห็นว่ามันจะถูกปกคลุมไปด้วยหิมะนะคะมดก็จะลำเลียงอาหารนะมาเก็บสะสมไว้เรื่อยๆสะสมไว้เรื่อยๆพอถึงเวลานะคะลูกเด็กเล็กแดงนะคะนางพญาก็จะอยู่อย่างสบายในช่วงฤดูหนาวนะคะแล้วก็ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันเป็นการเตรียมการนะคะก่อนที่ภัยจะมาถึงหลายครั้งนะคะเราก็เป็นแบบนั้นนะคะพระคัมภีร์บอกว่า มดนะคะ มดมีความเอ่อมองมองไปข้างหน้านะคะมองการไกลนะคะหลายครั้งคริสเตียนเราพอเรารู้พระคัมภีร์เรารู้ว่า มันจะต้องเกิดอะไรขึ้น นะไม่ต้องให้ใครมามาบอกอะไรเราค่ะพระคัมภีร์ไบเบิลก็บอกทุกอย่างอยู่แล้วนะคะพี่น้องเพียงแต่ว่าเวลาไหนที่เราจะพูดหรือจะทำอะไรพี่น้องสำคัญที่สุดนะคะมันมี วาระเวลาอยู่พระคัมภีร์บอกว่า คนมีปัญญารู้วาระและวิธีการนะคะข้าพเจ้าประทับใจอย่างหนึ่งมากเลยของเนลสันแมนเดลานะคะเขาเคยถูกจับเข้าคุกไปเป็นเวลาถึงยี่สิบเจ็ดปีเขาบอกว่าหลังจากที่เขาอยู่ในคุกนะหลังจากนั้นออกมาแล้วเนี่ยโอ้โหสโลแกนสิ่งต่างๆคำคมของเขาถูกนำมาใช้อย่างมากที่สุดแต่เขาบอกว่าแต่ก็เป็นช่วงเวลาที่เขาเรียนรู้อย่างมากที่สุดเช่นเดียวกัน ยี่สิบเจ็ดปีของการอยู่ในคุกเขาบอกว่าคำพูดนั้นสำคัญมากๆมันมีเวลาได้พูดนะคะในสิ่งต่างๆพี่น้องวันนี้ถ้าพี่น้องจะพูดอะไรพี่น้องถามพระวิญญาณว่า อืม เอาไงดีมันถึงเวลาไหมที่เราจะพูดเรื่องนี้ในที่สาธารณะหรือเราจะยังไงดีตรงนี้เราถามพระวิญญาณพี่น้องเดี๋ยวพระเจ้าจะให้สติปัญญากับเรานะเพราะบางครั้งเราอาจจะไม่ได้พูดในความจริงตรงนั้นนะพี่น้องเรามีเวลามีวาระมดเนี่ยนะคะรู้รู้การล่วงหน้ามันรู้ว่าจะต้องเกิดอะไรขึ้นเช่นเดียวกับเราเราก็รู้มันจะต้องเกิดอะไรขึ้นในเวลาไม่ช้าไม่นานนี้นะคะมันมองไปข้างหน้าเลยฤดูหนาวแล้วก็เห็นนะคะความขัดสน ดังนั้นมันจึงสั่งสมอาหารในปัจจุบันเพื่อพร้อมสำหรับเหตุการณ์ที่กำลังจะมาถึงเหมือนที่คริสตจักรนะคะเราก็คุยกันว่าเราจะมีการนะคะเก็บสะสมอาหารเอาไว้นะคะเพราะเรารู้ว่ามันจะต้องมีช่วงเวลาของการกันดารอาหารในวันหนึ่ง วันนี้เราเก็บตั้งแต่วันนี้แต่ขณะเดียวกันเราก็ให้ด้วยนะคะเพราะว่าพระเจ้าบอกว่านะคะจงแบ่งปันและแจกจ่ายด้วยใจกว้างขวางคือ คือเอาไงกันดี <laughs> ทั้งให้และเก็บนะคะก็คือแบบว่าแจกจ่ายออกไปนะคะแล้วเราก็เก็บด้วยในสิ่งที่ต้องเก็บให้ในสิ่งที่ต้องให้คือพระวิญญาณสอนเรายังไงณเวลานั้นเราทำแบบนั้นแต่โดยรวมพระคัมภีร์เนี่ยให้เรามองดูมดนะให้เราจัดการกับชีวิตอย่าให้มันปล่อยเลยไปโอ๊ยช่างมันเถอะเดี๋ยวอะไรจะเกิดมันก็เกิดแล้วพระเจ้าอยู่กับเราอยู่แล้วไม่ได้นะคะพี่น้องเพราะว่าพระคัมภีร์สอนยังไงเราต้องเอาชีวิตของเรามาผูกกับพระคัมภีร์ด้วยว่าพระคัมภีร์สอนแบบนี้อันนั้นเราไม่ใช่แบบ let it be ปล่อยมันไปชีวิตเรื่อยๆเฉยๆสบายๆพระเจ้าดูแลเราไม่ใช่นะคะมันผิดหลักการนะคะดังนั้นมดมีอะไรอีกอย่างหนึ่งก็คือมดนะคะมีความขยันหมั่นเพียรมดทำงานแม้กระทั่งในอากาศร้อนนะคะที่ฤดูแล้งก็มีอากาศที่มันร้อนนะคะนั้นฤดูร้อนของเขาเนี่ยในอยู่ในช่วงพฤษภาถึงกันยาข้าพเจ้าเลยนึกถึงภาพของใครรู้ไหมคะ ภาพของเนี่ยค่ะคนเกียจค้านไม่ไถนาในหน้านาเขาจะมองหาพืชผลที่ในฤดูเกี่ยวแต่ไม่พบอะไรเลย เขาจะนึกถึงคุณป่าแฉ่งนะคะสามีของน้องนาที่เพิ่งไปอยู่อิสราเอลแล้วก็อัปเดตภาพมาให้เราดูเรื่อยๆก็ยังติดตามอยู่นะคะแม้เราอยู่ไกลแต่ว่าหัวใจเรายังผูกพันกันกับครอบครัวนี้เสมอนะคะนั้นเขาก็จะอัปเดตว่าตอนนี้เขาไปไหนทำอะไรปลูกผักปลูกนู่นนี่เนี่ยค่ะเขาไปช่วงนี้เพราะว่ามันเป็นฤดูนี้นะคะมันเป็นฤดูของการแบบว่านะคะทำเกษตรกรรมอะไรต่างๆแล้วก็เก็บพืชผลนะนั้น นั้นกำลังจะบอกว่า คำว่าฤดูหนาวในที่นี้มันหมายถึงอะไรมันอาจจะไม่ได้หมายถึงตามความหมายของเรานะคะในบริบทของพระคัมภีร์ตอนนี้นะคะเขาบอกว่าฤดูหนาวอากาศจะเย็นแล้วก็มีฝนตกซึ่งเป็นการไถพรวนและเพาะปลูกมันจะเริ่มต้นตั้งแต่เดือนตุลาคมดังนั้นคนเกียจค้านเนี่ย ก็เริ่มทำอะไรที่มันผิดเวลาเขาก็จะไม่ได้อะไรเลยพี่น้องวันนี้เราต้องรู้วาระเวลาของพระเจ้าด้วยฉะนั้นทุกๆวันเราเลยอธิษฐานกับพระเจ้าเราอธิษฐานกับพระองค์ทั้งในภาษามนุษย์และในภาษาพระวิญญาณของพระเจ้าเพื่อพระวิญญาณทูลขอแทนเราเพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรอัปเดตอีกไหมเพราะยุคนี้มันก็ยุค new normal แล้วมันมีอะไรหลายอย่างที่มันไม่ normal เลยมันไม่ชินอย่างมากเลยแต่พระเจ้าก็ยังคงนำเราว่าทำแบบนี้สิลูกทำแบบนั้นสิลูกย้ายไปอยู่ตรงนี้สิลูกดังนั้นพระเจ้ายังคงนำเราอยู่เสมอเพราะพระองค์สัญญาแล้วว่าพระองค์จะอยู่กับเราเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุคดังนั้นทุกวันนี้พระองค์ก็ยังอัปเดตกับเราอยู่แต่สำคัญคือเราต้องเอาตัวของเราไปปลั๊กอินกับพระเจ้าด้วยนะคะเราต้องทำตัวเหมือนเนี่ยค่ะเหมือนมดเนี่ยรู้จักเวลานะคะสะสมสำหรับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตนะไม่ใช่ปล่อยให้มันผ่านเลยไปนะคะดังนั้น วันนี้นะคะประการต่อมาคือการรู้จักเก็บหอมรอมริบนะคะก็คือสะสมอาหารไว้ในรังของมันนะคะดังนั้นอย่างเช่นใครบ้าง ที่ฉลาด ตามที่พระคัมภีร์พูดนะคะ เธอไม่กลัวหิมะมาทำให้ครอบครัวของเธอหนาวเพราะทุกคนในครอบครัวเสื่อมสวมเสื้อสองชั้น นี่เป็นภรรยาตามแบบฉบับพระคัมภีร์ ภรรยาฉบับมด นะคะเป็นเหมือนมดก็คือว่าเตรียมการไว้เสมอสำหรับคนในครอบครัวนะคะเราจะเห็นแม่เราตอนเราเป็นเด็กนะคะก็จะแบบลูกทำไมไม่ใส่เสื้อกันหนาวใช่ไหมคะอากาศมันเย็นแล้วสวมเสื้อสองชั้นนะนั้นหน้าที่ของภรรยานะคะก็คือคิดการไกลคิดล่วงหน้านะคะถ้าอยากจะอ่านให้ครบทั้งบริบทก็ไปดูในพระธรรมพีสุภาษิตนะคะ บทที่สามสิบเอ็ดพี่น้องก็จะเห็นภาพของคนที่เตรียมการโอ้โหแบบทำการค้าก็เป็นมือไม้เหมือนที่ข้าพเจ้าเคยยกตัวอย่างไปบอกว่าวันนี้นะคะพระเจ้าจะให้สติปัญญากับท่านถ้าท่านแบบอืมเราต้องช่วยสามีนะในการหารายได้เพิ่มขอพระเจ้าเลยค่ะขอสติปัญญาจากพระเจ้าหลายคนก็อืมคิดทำสิ่งนู้นสิ่งนี้ขึ้นมาแล้วก็พระเจ้าก็อวยพรด้วยท่านอย่าคิดว่าท่านเป็นแบบฉันเป็นแค่แม่บ้านอ่ะฉันขอเงินสามีไปวันๆไม่ใช่นะคะพี่น้องพระเจ้ายังไม่ดูถูกสิ่งเล็กๆอย่างมดอย่างนี้เลยนะคะมันแบบสัตว์เล็กๆเนี่ยเขาก็ถูกดูถูกอยู่แล้วในในในสายตาในคนข้างนอกฉะนั้นเหมือนอย่างกษัตริย์ดาวิดเองนะคะก่อนหน้านั้นเขาก็เป็นเพียงแค่ เด็กตัวเล็กๆนะเหมือนมดเหมือนมดนะคะคนฟิลิสเตียเห็นเขาก็ดูถูกด้วยซ้ำว่าตัวเล็กจิตเดียวจะมาสู้เหรอหลายครั้งชีวิตของเราค่ะเราเราเราคิดว่าเราไม่สามารถเราทำไม่ได้เราเป็นแค่มดตัวเล็กๆตัวหนึ่งในโลกใบนี้พี่น้องแต่มดไม่ธรรมดาเลยนะดังนั้นวันนี้เนี่ยเรียนรู้นะคะจากสิ่งที่พระคัมภีร์พูดเธอไม่กลัวหิมะมาทำให้ครอบครัวของเธอหนาวเพราะทุกคนในครอบครัวสวมเสื้อสองชั้นนะคะหรือแม้กระทั่งในชีวิตนะคะของโนอาห์เองก็ตามนะคะเขาก็เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมในวันที่คนยังหัวเราะในสิ่งที่เขาทำเลยหลายครั้งวันนี้เรานะทำอะไรมากมายคนจะแบบโอ้โหขนาดนี้เลยเหรอ คิดขนาดนั้นเลยเหรอคะมันมันมันเยอะไปไหม สำหรับสิ่งนี้ไม่เยอะนะคะที่จะเตรียมการที่จะทำบางสิ่งบางอย่างนะจงต่อเรือนั้นตามแบบนี้คือยาวหนึ่งร้อยสามสิบสามเมตรกว้างยี่สิบสองเมตรสูงสิบสามเมตรจงทำช่องสำหรับเรือให้เสร็จโดยห่างจากข้างบนสี่สิบสี่เซนติเมตรจงตั้งประตูเรือที่ด้านข้างและทำดาดฟ้าชั้นล่างชั้นที่สองและที่สามพระเจ้าทรงบัญชาให้โนอาห์ทำอย่างไรโนอาห์ก็ทำอย่างนั้นทุกประการ นะคะพระเจ้ายังคงทำแบบนี้ในยุคสมัยนี้เช่นเดียวกันนะคะพระเจ้าบอกว่าทำแบบนี้ซื้อตัวนี้ตัวนี้ไม่ต้องซื้อนะเวลาที่เราอธิษฐานร่วมกันพี่น้องพระวิญญาณนำเราและพระวิญญาณก็จะนำในพระวรากายและเราก็ตกลงร่วมกันฉะนั้นวันนี้ไม่ใช่ความคิดของคนหนึ่งคนใด แต่เราให้พระวิญญาณทรงนำและพระวิญญาณองค์เดียวกันก็จะพูดเหมือนกันนะคะพี่น้องแล้วเกิดความรอบคอบมีที่ปรึกษามากที่นั่นย่อมปลอดภัย ไม่มีใครแบบโชว์เดี่ยววันแมนโชว์โอ้ แบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์ก็เหมือนกับว่าที่รักต้องถามกรรมการนะคะเอออะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่จะแบบโอเคโอเคอะไรแล้วบางทีเราจะมีความแบบ มันไม่ได้มันต้องเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่น้องฉะนั้นวันนี้ถ้าพระวิญญาณนำเราพระวิญญาณก็นำคนอื่นด้วยเช่นเดียวกันแล้วเรามาตกลงร่วมกันนะคะเพราะว่าเราคุยกันได้อยู่แล้วเราไม่มีความหยิ่งเชิงความรู้เราไม่มีความหยิ่งผยองว่าเรานี่คือผู้ถูกอยู่คนเดียวฉะนั้นวันนี้นะคะพี่น้องเราต้องไปด้วยกันเป็นกองทัพและแบบนี้นะคะเชื่อฟังทุกประการ นะ ในปฐมกาลบทที่สี่สิบเอ็ดข้อสี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบเก้าตัวอย่างชีวิตของใครเมื่อกี้ภรรยาที่ดีนะคะโนอาห์แล้วนี้โยเซฟนะคะในเจ็ดปีที่อุดมสมบูรณ์นั้นแผ่นดินก็เกิดผลมากมายโยเซฟสะสมอาหารของทั้งเจ็ดปีซึ่งมีอยู่ในดินแดนอียิปต์ไว้หมดเก็บอาหารไว้ในเมืองต่างๆอาหารที่เกิดขึ้นในที่ดินรอบเมืองใดก็เก็บในเมืองนั้นโยเซฟสะสมไว้ดุจเม็ดทรายในทะเลมากมายจนหยุดนับเพราะมันนับไม่ถ้วนคือเก็บไว้จนทะลักทลายแล้วพอเกิดเหตุการณ์กันดารอาหารขึ้นมา ก็มีคนมาพึ่งพาอาศัยได้ วันนี้คริสตจักรเราเก็บไปเก็บสิ่งต่างๆเราเก็บเข้าไปเก็บไว้ในโกดังอะไรต่างๆเราไม่ได้เอาเงินไปลงทุนสิ่งต่างเราเก็บข้าวปลาอาหารเพื่ออะไร เราจะเผื่อแผ่และเจือจานกันและกันและผู้อื่น นะพี่น้องเราไม่ได้เก็บแบบ มันจะหมดแล้วแบบต้องรีบไปซื้อต้องรีบตุนไว้อย่าให้ใครแย่งไปนี่น้องคือ <laughs> พี่น้องวันนี้พระคัมภีร์บอกว่าเราจะมีเพียงพอไม่ต้องกลัวจะไม่หมดนะคะข้าพเจ้าชอบนิทานเรื่องนึงที่เขาเล่ากันนะคะอันนี้เป็นนิทานนะคะที่เขาเขาเขาบอกว่า ในนรกกินไม่อิ่มเลยเพราะทุกคนแย่งกันกินหมดเลยนะคะแต่ในสวรรค์เนี่ย โอ้แบบคือเข้าใจไหมคะคือแบบกินอิ่มอิ่มหนำสำราญบอกว่าความจริงนะคะถ้าแบบช้อนยาวๆเนี่ยถ้าเราตักกินมันจะแย่งกันมันจะไม่มีใครได้กินแต่สมมติเราค่อยๆตักขึ้นมาแล้วป้อนคนตรงกันข้ามพี่น้องถ้านั่งกันเป็นวงกลมเป็นเป็นก้อนขนมเค้กเนี่ยทุกคนทั้งวงจะได้กินหมดเลย นะพี่น้องวันนี้เราไม่อยู่ในโหมดขาดแคลน เราไม่มีงานความยากจนขณะเดียวกันเราก็ไม่มีงานของความเกียจค้านด้วยนะอย่าเกียจค้านในการที่จะสะสมสิ่งต่างๆเอาไว้ด้วยนะคะ อันนั้นมาดูประการต่อมานะคะ ตัวที่สองนะคะมดไปแล้ว ตัวนี้น่ารักอีกแล้วนะคะคล้ายๆน้องแกะอีกแล้วตัวกระจงผาค่ะ เป็นประชากรที่ไม่มีกำลังและมันก็ยังสร้างบ้านของมันในซอกหิน น่ารักปุกปุยอีกแล้วกระจงผาเป็นยังไงคะ อันนี้มันบังอยู่เนาะเดี๋ยวข้าพเจ้าดูอ่ะเดี๋ยวภูเขาสูงนั้นเป็นที่ของเลียงผาหินเป็นที่ลี้ภัยของตัวกระจงผาอืมเลียงผากับกระจงผา มันต่างกันยังไงเหรอคะเอางี้ละกันข้าพเจ้าขอให้ภาพง่ายๆตัวกระจงผาเนี่ยเรียกว่าตัวตุ่นแล้วกันตัวตุ่นผาเข้าใจเห็นภาพไหมคะพี่น้องเข้าใจตัวตุ่นไหม แต่มันก็ไม่เชิงตุ่นมากแต่คือตัวตุ่นผานะคะมันเป็นยังไงนี่อย่างเงี้ยค่ะมันอยู่กันอย่างเงี้ยมันอยู่เป็นฝูงอีกแล้วอะ น่ารักไหมคะ ไม่แยกจากกัน ไปไหนกันไปเป็นกลุ่มๆนับได้มีเกินห้าตัวนะเนี่ยแกะยังอยู่ห้าตัว อันนี้อยู่เป็นสิบเลย พี่น้องรู้ไหมคะว่าการอาศัยอยู่แบบนี้มันปลอดภัยยังไง ปลอดภัยจากงู ปลอดภัยจากเหยี่ยว เวลานกอินทรีมานะคะตัวเนี้ย เล็บก็ไม่มี ข้างหน้ามีสี่ข้างหลังมีสามอะพี่น้องทั้งรวมกันเป็นเจ็ดอะเท้าอะ น่ารัก และไม่มีเขี้ยวเล็บเอาไว้ข่วนเหมือนสิงสาราสัตว์ตัวอื่นด้วย เขาก็ไม่มีไว้ขวิดเหมือนเหมือนเดิม อยู่ด้วยกันแบบน่ารักน่ารัก ไม่มีภัยพระคัมภีร์บอกว่า นะคะตัวกระจงผาเป็นประชากรที่ไม่มีกำลังในภาษาอังกฤษคือแปลว่าเป็นอ่อนแอค่ะ แต่ว่ามันสร้างบ้านของมันอยู่ใต้ศิลาอยู่ใต้หิน ถ้าเปรียบเทียบก็คือคริสตจักรคริสตจักรอยู่บนศิลาใช่ไหมคะนั้นวันนี้ชีวิตของเราความปลอดภัยของเราอยู่ใต้ศิลานี้ก็อยู่ว่าให้เราเป็นคนที่เป็นทารกเลยในเรื่องของความชั่ว แต่เรื่องของความดีนี่คือแบบเต็มที่ นั้นบอกวันนี้ชีวิตคริสเตียนหลายครั้งพระบิดาจะพาพามาสู่จุดนี้เสมอเลย เป็นอะไรที่ไม่มีไม่มีพิษไม่มีภัยต่อใคร รักกันและกัน อยู่อย่างสันติสุขไม่หาเรื่องใครไม่ทะเลาะกับใคร โดนศัตรูรังแกรังควานข่มเหงก็วิ่งหนี ข้าพเจ้าอยากจะบอกว่าเจ็ด อันเนี่ยข้างหน้าสี่ข้างหลังสามเนี่ยเท้าเขาเป็นกีบแบบน่ารักเลย แต่ขอบคุณพระเจ้าที่ใต้ ใต้เท้าของเขาเนี่ยมันจะมีน้ำมันที่เป็นพิเศษมาก สามารถเกาะไปตาม หน้าผาที่สูงชันได้ขึ้นไปที่ชันๆได้ ฉะนั้นเวลาเขาหนีเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้วิ่งเร็วเท่ากระต่าย วิ่งก็วิ่งพอประมาณแต่เท้าเหนียว นั้นวันนี้เนี่ยเหมือนกับเราเราเป็นคริสเตียนเนี่ยเราวิ่งขึ้นสู่ที่สูง วิ่งขึ้นไปที่สูงที่ศัตรูตามไปไม่ได้ด้วยการอธิษฐาน พึ่งพระเจ้า นะคะเหมือนกษัตริย์ดาวิด นะคะ หนีลูกเดียวจากซาอูลไม่สนไม่ทะเลาะ ไม่อะไรกับใครทั้งนั้นไม่โพสต์ด้วย ไม่ว่าอะไรใครด้วย สิ่งที่ทำก็คือ รักพระเจ้า รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเองรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจไปข้างหน้าไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ชีวิตข้าพเจ้าถูกสร้างมาเพื่อรักเท่านั้น ปลอดภัย ในศิลาของพระองค์นี่หลบอยู่ใต้หินอยู่กันเป็นกลุ่มๆไม่ใช่แยกเดี่ยวนะ นะคะตัวกระจงผานะคะเพราะมันเคี้ยวเอื้องแต่ไม่แยกกีบเป็นสัตว์ที่เป็นมลทินสำหรับเจ้ากินไม่ได้ <laughs> พี่น้อง ตัวนี้กินไม่ได้นะพระคัมภีร์สั่งไว้ นะคะ น่ารักแล้ววิ่งหนี <laughs> มนุษย์อย่ามาจับเขากินเพราะว่าพระคัมภีร์บอกว่ากินไม่ได้นะเป็นมลทินสำหรับเจ้า เพราะนั้นเป็นสัตว์มีกีบอย่างเงี้ย แล้วก็อ่อนแอนะเคลื่อนไหวไม่เร็วไม่มีเขาไว้ขวิด นะคะรักสันติ พึ่งพระเจ้า มีชัยชนะนะคะคนมีวิจารณญาณเห็นภัยอันตรายและหลบเข้าที่กำบังส่วนคนโง่เดินลุยต่อไปแล้วต้องทนทุกข์กับผลที่ตามมา สุภาษิตบทที่ยี่สิบสองข้อสาม พระคัมภีร์กำลังสอนเราว่าจงมีสติปัญญาเหมือนเจ้าตัวกระจงผานี่แหละตัวตุ่นผานี่แหละ คือรู้นะ ว่าถ้าพูดแล้วจะเป็นภัยอย่าพูด รู้นะว่าถ้าทำอย่างนี้มันจะเป็นผลอย่างนี้คุณจะไม่ได้รับการปกป้องเพราะคุณทำผิดจากหลักการของพระเจ้า รู้ไว้ด้วยพระคัมภีร์บอกอย่างนี้ฉะนั้นบอกวันนี้น่ะทำไมพระเจ้าไม่ปกป้องอ่ะทำไมพระเจ้าให้เกิดอย่างนี้อย่างนี้ก็ถามดูถามตัวเองดูว่าเราเชื่อฟังพระเจ้าแบบ เชื่อฟังและกระทำตามหรือไม่ นะ เราวิ่งหนีเข้าไปสู่น้ำพระทัยพระเจ้าหรือเปล่า นะหรือเรากำลังพยายามต่อสู้ดิ้นรนด้วยตัวของเราเอง ตัวกระจงผาเนี่ยเขารู้ว่าที่ที่ปลอดภัยที่สุดที่ศัตรูตามไปไม่ได้ก็คือหน้าผาที่สูงชันนะขึ้นไปขึ้นไปเพราะเท้าเขาเหนียวอยู่แล้วนะหนีไปตรงนั้นหลบอยู่ใต้หินก็ไม่มีอะไรมาโฉบมาบินจิกมันไปได้ มันไม่หนีเข้าป่ามันหลบอยู่ใต้สิ่งนั้นเพราะปลอดภัยที่สุด เราเป็นคริสเตียนหลายครั้งเรา เราอาจจะดูเหมือนอ่อนแอในสายตาคนทั่วไปพี่น้องแต่เราเข้มแข็งเราเป็นนักรบ เราเป็นนักรบเราพึ่งพาพระเจ้าเราเป็นนักรบแห่งการอธิษฐานเรามีสติปัญญาของพระเจ้า ข้าพเจ้า รู้เลยว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดที่เราจะไม่ขาดจากการอธิษฐานเลย ชีวิตทุกวันนี้ขอบคุณพระเจ้าที่เซตเวลาเอาไว้ทุกวันอย่างน้อย ก็จะต้องมีสักหน่อยหนึ่งละที่เราจะต้องอธิษฐาน ใครไม่อธิษฐานเราอธิษฐานเพราะเรารู้ว่าชีวิตเราต้องพึ่งพาพระเจ้า เราเป็นดั่งตัวกระจงผานี่แหละเราไม่รู้ว่าภัยมันจะมาตอนไหนมันจะทำอะไรกับเราบ้างเดี๋ยวตอนท้ายข้าพเจ้าจะแถมให้สำหรับเรื่องกระจงผาเดี๋ยวไปตัวอื่นก่อน นะคะ <laughs> เดี๋ยวแถมให้นะคะตัวนี้น่ารักให้รางวัลเป็นพิเศษ เพราะเหตุนี้คนที่คิดว่าตัวเองมั่นคงดีแล้วก็จงระวังตัวไม่ระวังไม่ให้ล้มลงพระคัมภีร์ก็เตือนเราว่าอย่าคิดว่า คือหลายครั้งเราบอกฉันไม่เห็นเป็นไรเลยอ่ะเห็นไปตรวจฉันก็ไม่เป็นอยู่คนเดียวหรือฉันเป็นฉันก็หายอะไรเงี้ยที่เราต้องไม่หยิ่งผยองเราไม่ต้องไม่ไม่ไว้ใจในตัวเองต้องพึ่งพาพระเจ้าต้องบอกกับพระองค์ไว้เสมอนะคะอย่างเช่นตอนนี้นะคะอากูนะคะเขารู้ว่าจุดอ่อนของเขาคือเขากลัวจน แล้วเขากลัวรวย คือไม่อยากให้สิ่งใดมาล้อลวงเขาเลยบอกว่าขอกับพระเจ้าไว้เลยลูกจะขอกับพระองค์ไว้เลย ข้าพระองค์ขอสองสิ่งจากพระองค์ขออย่าทรงปฏิเสธก่อนข้าพระองค์ตาย ขอให้ความเท็จและคำมุสาไกลจากข้าพระองค์ ขออย่าประทานความยากจนหรือความมั่งคั่งแก่ข้าพระองค์ขอทรงเลี้ยงข้าพระองค์ด้วยอาหารที่จำเป็นแก่ข้าพระองค์ เกรงว่าข้าพระองค์จะอิ่มและปฏิเสธพระองค์แล้วพูดว่าพระยาเวห์เป็นใครกันเหรอเป็นใครเล่าหรือเกรงว่าข้าพระองค์จะยากจนและขโมยแล้วก็ลบหลู่พระนามพระเจ้าของข้าพระองค์สุภาษิตบทที่สามสิบข้อเจ็ดถึงเก้า คือรวยแล้วก็ลืมพระเจ้าไม่เอานะคะพระเจ้าอย่างเงี้ย หรือจนมากเลยจนต้องขอตลอดเวลาช่วยหน่อยนะขอหน่อยนะตลอดเวลามันก็เป็นที่ดูหมิ่นสำหรับคนทั่วไป นะดังนั้น วันนี้เราขอกับพระเจ้าไว้แต่เนิ่นๆไว้เลยบอกกับพระเจ้าไว้เลยว่า ไม่เอาเราไม่ไม่รวยจนกระทั่งเราหลงลืมพระเจ้าแล้วเราก็ไม่ยากจน จนกระทั่งแบบ จากไป ด้วยความหดหู่สลดหดหู่ นะคะ โอเค สุภาษิตบทที่สามสิบข้อเจ็ดถึงเก้านะคะ โอเคค่ะได้ค่ะเราอยู่ที่บ้านนะคะ โอเค <laughs> ต่อไปนะต่อมานะคะ ตั๊กแตนปาทังก้า <laughs> มีใครเคยทานบ้างเอ่ยนะคะ ตั๊กแตนปาทังก้าไม่มีราชาแต่มันทั้งหมดยังเดินขบวนเป็นแถว พี่น้อง ภาพของตั๊กแตนเราไม่เห็นในประเทศไทยใช่ไหมคะเพราะอะไร เพราะครั้งหนึ่งน่ะมันเคยระบาด ที่ประเทศไทยเรานี่แหละ แต่นโยบายของภาครัฐ ให้เราจับมันมากิน <laughs> พี่น้อง มันสูญพันธุ์ไปเลยค่ะเฉพาะประเทศเดียวเนี่ยแหละค่ะ ตั๊กแตนปาทังก้าพูดถึงตั๊กแตน คือมันเป็นเรื่องที่ ไม่บอกว่าด้วยนโยบายนะคะเขาก็เลยเหมือนกับว่าอ่ะงั้นประชาชนบอกว่ามันกินได้ก็ช่วยกันจับ เขาบอกว่าไข่มันยิ่งอร่อยขุดหาไข่นะคะฉะนั้นก็เป็นอย่างหนึ่งว่าพระมีบอกว่าอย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 ่าฟักตัวในบาป ฉะนั้นบอกว่าวันนี้เนี่ยโอ้โหตั๊กแตนไม่มีโอกาสทำมาหากินเลยอ่ะ <laughs> ก็เลยหายไปอยู่ประเทศเดียวนะคะฉะนั้นบอกวันนี้เนี่ยแต่ภาพตรงนี้เนี่ย ถ้าหมายถึงทั่วโลกนี่คือ ความแบบเขาเรียกว่าความมหันตภัยที่ร้ายแรงมากนะคะตั๊กแตนปาทังก้าไม่มีราชาแต่มันทั้งหลายยังเดินเป็นขบวนเป็นแถวนะคะนี่ภาพของตั๊กแตนปาทังก้านะคะบินอย่างนี้เลยนะคะแต่ก็ไม่เหลือในประเทศไทยตอนแรกเขาบอกว่า มาถึงอินเดียแล้วใกล้จะเข้าไทยแล้วคนไทยเฮเลย <laughs> มายังมายังดีช่วงนี้มาจะได้กลับเป็นกินอาหารซะเลยนะคะก็ข้าพเจ้ายังไม่เคยลองทานนะคะแต่เขาบอกว่าถ้าหยอดไอ้แม็กกี้จะอร่อยมาก นะคะนี่ค่ะเป็นภาพอย่างนี้เลยนะคะ ลงทีนี่ก็คืออาหารหมดเลยนะคะ นี่ค่ะแต่ว่าพระคัมภีร์ให้ความหมายนะคะว่า วันนี้จงมีสติปัญญาเหมือนเจ้าตั๊กแตนปาทังก้านี่แหละ เพราะเวลาเขาทำอะไรเนี่ยพี่น้องเขาบินกันขนาดนี้เขาไม่ชนกันเลยนะ พี่น้อง <laughs> เวลาเราคนเยอะขึ้นเนี่ยเรามีเรื่องราวมากมายที่คนมีความเห็นต่างกันหนูนี้นั่นนะพี่น้องเนี่ยเราทำตัวเป็นตั๊กแตนปาทังก้าอย่างนี้ได้ไหมคะ ประสานงานค่ะ ไม่ประสานงานเขาไม่มีใครประสานงานไม่มีใครล่วงลงมาเลยนะคะทุกคนไปแบบกองทัพกินเรียบแล้วกลับบ้านปล่อยให้ เกษตรกรร้องไห้นะคะ เป้าหมายเดียวคือกินให้หมดนะคะแต่ประเทศไทยข้ามไปก่อน <laughs> เดี๋ยวจับถูกกิน นะคะ มันทั้งหลายนะคะวิ่งเหมือนทหารและปีนกำแพงเหมือนนักรบ ต่างก็เดินไปตามทางของตัวมันไม่แตกแถวออกไปมันทั้งหลายไม่รวนกันเลยต่างก็อยู่ในทางของตนมันตะลุยฝ่าอาวุธไม่มีอะไรยับยั้งมันกระโดดเข้าในเมืองมันวิ่งบนกำแพงเมืองมันปีนเข้าไปในบ้านเรือนมันเข้ามาในทางหน้าต่างเหมือนโจรโยเอลบทที่สองข้อเจ็ดถึงเก้า ข้าพเจ้าเคยสงสัยก็ได้รับคำตอบเมื่อไม่นานมานี้นะคะ มันกระโดดเข้าในเมือง มันวิ่งบนกำแพง คือกองทัพเกรียงไกรประกาศพระธรรมพระเจ้าข้าพเจ้าบอกเฮ้ยอะไรอะมันกระโดดเข้าในเมืองอะไรอะอยากรู้จังเลยตอนเป็นเด็กอะค่ะตอนเป็นเด็กมัธยมอะ พี่คะอะไรมันกระโดดเข้ามาในเมือง มันกระโดดเข้าในเมืองมันวิ่งบนกำแพง คือกองทัพเกรียงไกรประกาศพระธรรมพระเจ้าก็อะไรมันกระโดดทำไมต้องกระโดดเข้ามันมันต้องวิ่งบนกำแพงเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ กองทัพตั๊กแตนนี่แหละสติปัญญาที่พระเจ้าให้เรานะคะว่าไปเลยลูกไปเป็นกองทัพเลยไปไหนอย่าแตกทัพ ไปไหนไปกันลุยไปด้วยกันผู้นำว่ายังไงก็ตามนั้นลุยไปนะคะเพราะว่า บางครั้งนะคะคนเป็นผู้นำเขาจะอยู่บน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 หอคอยใช่บนสูงเห็นภาพวงกว้างนะคะบางทีเรามีหลายทีมลุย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 อะไรเงี้ยนะคะพี่น้องลุยไปอาจจะอาจจะเป็นหน้าผาก็ได้นะคะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนอกจากเรามีสิ่งที่แบบเหมือนเขาเรียกว่าการทรงนำในแต่ละคนที่บอกว่าเราใกล้ชิดกับพระวิญญาณพี่น้องเรายังมีกรอบของพระคัมภีร์แล้วยังมี authority ที่พระเจ้าวางเอาไว้ฉะนั้นวันนี้เนี่ยขอบคุณพระเจ้านะคะขอบคุณพระเจ้าที่เราปลอดภัยแล้วก็ปลอดภัยอีกเราไปไหนเราก็ไปด้วยกันเป็นกองทัพแบบนี้นะคะแต่แน่นอนถ้าภาพตรงนี้มันคือภาพของการที่แบบ สำหรับทั่วไปคือถ้าฝูงนี้ลงมาปุ๊บเนี่ยบ้านเรือนเขาจะแบบ พังพินาศเลย แต่พระคัมภีร์กันบอกว่าจงเรียนรู้จากเขาถึงแม้ไม่มีใครมานำว่าต้องทำยังไงหมายถึงว่าต้องเดินอย่างนี้อย่างนี้แต่เรามีกรอบของพระคัมภีร์เรารู้ว่าเราต้องทำอะไร นะเราฟังพระวจนะเหมือนกันเราคิดเห็นเหมือนกันฉะนั้นเนี่ยหลายครั้งเนี่ยข้าพเจ้าเลยบอกว่า ถ้าใครอยู่ที่ไหนนะคะเราก็อยู่ตรงนั้นเลยจงรักภักดีแล้วก็อยู่ตรงนั้นกับเต็มที่ให้ไปเลยเพราะเราเดินไปในทางเดียวกันนะข้าพเจ้าบอกว่าใครจะร่วมเดินไปกับเราถามพระเจ้าไว้ให้แน่นอน ถ้าพระเจ้านำท่านท่านก็มาแต่ถ้าพระเจ้าไม่นำท่านพระเจ้าให้อยู่ตรงนั้นท่านก็อยู่ตรงนั้นแต่ท่านจะต้องไม่เหยียบเรือสองแคม นะคะเราฟังตรงไหนเราไปตรงนั้นไม่ไม่งั้นหัวใจเราจะสับสนมากเลยค่ะเราจะแบบโอ้ยังไงดีนี่ก็ดีนี่ก็น่ารักโอ้นี่ก็ตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะจะวุ่นวายใจ นั้นแบบทำตัวเป็นตั๊กแตนปาทังก้านี่แหละค่ะ ให้น้องลุยกระโดดเข้าไปในเมืองวิ่งบนกำแพงเจาะเข้าไปกินให้เรียบนะคะพระวจนะของพระเจ้านะคะน่ากลัวมากนะคะวิ่งบนกำแพงตอนนี้หลายคนก็ข้าพเจ้าเชื่อว่าท่านสงสัยอยู่เพลงนี้นะคะก็รู้ไว้เลยเนี่ยคือตั๊กแตนปาทังก้า นะคะ